สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิว แบ่งปันนะครับสำหรับวัตถุมงคลสายวัดบ้านไร่นะครับของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ก็ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นของวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองนะครับที่ค่อนข้างที่จะพบเจอน้อยนะครับสำหรับ หล่อนะครับพระปิดตานะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะครับนี่ครับ ผมมีมาแบ่งพี่ๆ2เนื้อนะครับสำหรับ พระปิดตารุ่นนี้นะครับรุ่นทองบารมีนะครับนี่ครับ71 ปี ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ค่อนข้างพบเจอน้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นพระปิดตานางพญานะครับรุ่นทองบารมี71 ปีของท่านนะครับปี 2563 นะครับ ผมมีมาแบ่ง2เนื้อนะครับมีเนื้อทองแดงกับเนื้อนวะนะครับ นี่ครับ จำนวนการจัดสร้างน้อยครับพบเจอน้อยมากนะครับ สำหรับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ครับผิวลุ้งๆเลยครับ ปิดตานางพญานะครับ รุ่นทองบารมีนะครับนี่ครับปี 2563 ก็เป็นทรงอีกทรงหนึ่งที่ไม่ค่อยพบเจอนะครับสำหรับพระปิดตานะครับนี่ครับ สวยมากครับนี่ครับ ออกแบบได้มีเอกลักษณ์นะครับนี่ครับต่อโค้ดทองอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็รันเลขนัมเบอร์นะครับ ออกแบบคล้ายๆพระกริ่งเลยนะครับนี่ครับ สำหรับพระปิดตารุ่นนี้ค่อนข้างพบเจอน้อยครับนี่ครับจะมีคำว่าทองอยู่ใต้ฐานนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับนี่ครับข้อมูลแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลรายละเอียดผมได้นะครับทางช่องทางนี้เลยนะครับนี่ครับ แคปหน้าจอแล้วก็สแกนเข้ามาได้เลยหรือว่าค้นหาผมทาง ID ได้นะครับ ทิวาพระเครื่องนะครับชื่อเดียวกับชื่อช่องนะครับสำหรับบ้านเขียวของผมนะครับนี่ครับ ปิดตาทองบารมีครับ สวยงามมากครับ เกี่ยวกับเมตตามหาเสน่ห์นะครับมหานิยมนะครับนี่ครับนี่เนื้อทองแดงนะครับมีแบ่งปันไม่เยอะแล้วครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามผมได้นะครับนี่มาดูเนื้อนวะนะครับมีตัวหายากเลยนะครับสร้างแค่499 องค์เท่านั้นนะครับราคาจอง600 บาทครับนี่ครับ สร้างน้อย จองค่อนข้างที่จะแพงนะครับสำหรับนวะนะครับปี 2563 นะครับ มีแบ่งจำนวนจำกัดนะครับสำหรับเนื้อนวะนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมเลยสายนี้ครับของหายาก rare item เลยครับ ปิดตานางพญาครับรุ่นทองบารมีหลวงพ่อทองสุทธสีโลปี 2563 ถือว่าเป็นยุคแรกๆของท่านนะครับ ออกแบบได้สวยงามมากครับนี่ครับปิดตาครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับสำหรับเนื้อนวะโลหะนะครับมีจำนวนจำกัดเลยนะครับเนื้อนวะนะครับ พี่ๆท่านใดอยากเอาไปบูชาเอาไปเก็บสะสมผมแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ค่อนข้างหายากนะครับ เนื้อนวะโลหะครับนี่ครับสวยมากนะครับ เลขโค้ดละ number นี่ครับต่อโค้ดชัดเจนครับ ประกันแท้สากลแน่นอนครับ พี่ๆท่านใดสนใจครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ ปิดตานางพญานะครับรุ่นทองบารมีนะครับนี่ครับ สวยงามมากครับ นิ้วมือนี่ชัดเจนเรียว ออกแบบได้อ่อนช้อยมากครับนี่ครับพุทธศิลป์ครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับนี่ครับโอ้โหนี่แดงแป๊ดเลยนะครับเดิมๆนะครับผมมี มาแบ่งปันพี่ๆเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ มีจำนวนจำกัดด้วยครับสำหรับเนื้อล่างๆทองแดงนะครับแบ่งปันราคาหลักร้อยนะครับสอบถามได้นะครับ นี่ครับ ผมเปิดแบ่งปันทองแดง150 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์มาได้เลยครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับสำหรับวัตถุมงคลที่หาดูยากๆนะครับของหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่นะครับทั้งยุคต้นวัดพระพุทธบาทแล้วก็ ยุควัดบ้านไร่นะครับผมมีมาแนะนำมาแบ่งปันพี่ๆเรื่อยๆนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำพระปิดตา วัตถุมงคลสวยๆดีๆนะครับหาดูยากนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจอย่าลืมครับแอดไลน์มาได้เลยครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ